สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่อ้ายเฮ็ด เย็นรู้บ่ว่า มันเพราะหยัง
เพราะหยังอ้าย
มันก็เพราะว่าอ้ายฮักเย็นจั่งใดล่ะเย็น มันแปลว่าฮักจั่งใดล่ะเย็น
เอาไปหายามาทาหลังให้เย็นแล้ว
ไปเบิ่งยาไปเบิ่งยามา
รอแม่ก่อนนะลูก
ทาหลังให้น้อง เลือดน้องไหลแล้วแม่
อ้าย ถ้าเกิดว่า เฮาตาย คันชาติหน้ามีอีหลี ขอให้เฮาได้เกิดมาฮักกันอีกเด้ออ้าย
เย็น บักลือคนนี้ มีแค่อีเย็นในหัวใจคนเดียวได้เย็น ได้ยินว่าเย็น ทุกอย่างที่ไอ้เฮ็ด มันคือความฮัก มันออกมาจากหัวใจของอ้ายได้เย็น
เย็น เย็นก็ฮักอ้ายคือกันเด้อ
กูสั่งให้เอามึง ให้มึงเอาบักสองคนอีสองคนนี่ ไปขัง มึงยังมาเป็นยังจะบ่เอามันไปฮะ หรือ มึงยังได้โทษหนักกว่านี้ กูสิจับพวกมึงทั้งสองคนนี่ ไปขังแยกกัน ไพ่นางลง
กระสั่งมึงตัวนางลงมึงมาตีลูกตีหลานกูจะว่าหลังหลานกูไล่เบิด
แล้วมึงเอาแอกน้อยนี่มาอย่างฮะ
เอ้ากูกะสิมามูหัวมึงหาแล้วนี่
ป้าติโท
เย็น
ถ้าเขาสิเลิกทาสอย่างหน่อยๆมึงก็ต้องกินข้าวแรงแกงนอนอยู่เฮือนกู จับลงไปเดี๋ยวนี้
กินข้าวแรงกะแม่นกูคือเก่าแหละเป็นผู้เฮ็ดให้สู้กินนั่น
ป้าโท มันคือเราเลิกมันคุ้นกูคักเถอะ
ว้าวมึงเบิ่งหลังหลานกูดูทั้งบักลือทั้งอีเย็นจนว่าหลังหลานกูแล้วกูสิเสียเอาจากบาทได้ล่ะ
เย็น
กูเห็นแกแอกหน่อยแล้วแต่ว่าแม่น ถ้าแม่นแสธรรมดานี่
จังไหนล่ะให้แม่ป้าย่องบ่
ไอ้สา บอ เฮ็ดแบบนี้บ่ได้
ให้จังไหนสัน
คุณหลวงดูแลเฮามา
เขาตีบึบบึบอยู่บ่คืดตี
รวมถึงเฮา ไปขี้ข้าของคุณหลวง ถ้าเสียแบบนี้ มันบ่ให้เกียรติคุณหลวง
คุณหลวง
เดี๋ยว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 
เลือคุณหลวงเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหลวง
เอาแล้วบาทนี่
นั่งลง
เดี๋ยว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 เอาใจเย็นๆใจเย็นๆบักลือ
ไปเบิ้งลูก โอ้
ไม่ยังคุยกันได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกไปกับว่าไม่ยังหลายดอก
คุณหลวง
บักลือ มึงยัง
มึงมากับไผ
เอาเลยครับเอาเลย
คุณลือคุณลือคุณลือ คุณลือ ใจเย็นๆก่อนคุณลือ ไม่ยังกับคอยเบากันเขาเพิ่งประกาศมือนี้มาทันได้มีผล
เย็น หันหลังมาไอ้เมืองดูมันมีจักห้อย
หันแหละหัน
สี่
ห้อยเดียวห้อยเดียวห้อยเดียวห้อยเครื่อง
เมียของไอ้ สี่หอย
เอา
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจจ้าไปนึกว่าแม่นเอว
จับยังเมื่อกี้
โคโมอยู่ไหม
จับยังเมื่อกี้นี่พ่อน่ะ
จำหำขวด
โอ้โห
เจตนาบอเจตนาบอเดี๋ยวนี้
สี่ห้อยคุณหลวง
จัดการเลยหำ
คอยไปขีดขาเจ้ามาตั้งแต่เท่าไหน
เอา
เจ้า
คุณลือ
กล้าลงโทษพวกคอยแบบนี้ เขียนเมียของคอยสี่หอย
กุ๊ก
สี่หอย หันหลังสิ
หันหลังหันหลัง
อีกแล้ว
สี่หอย คุณหลวง
ลือมึงใจเย็นๆก็ได้ว่าต้องเบาแห้งมาเพื่อเข้าตากูเดี๋ยว
เอาเลยแฮมเอาเลย
โอ้ย มึงกับแม่กูตีนะไปยังมันหัว
เอากวางปรึกษากันอยู่ซุปปรึกษากันอย่างนี้เนาะ
หลวง สี่หอย แม่งถือขาไอ้กู
มันเลยจะเจ็บพี่นี่หรอกบอเลน
ไปจังไหน
คุณลือครับ คุณลือครับ
คุณหลวงครับ
แม่อย่างอีก
ให้ผมประหารเลยป่ะครับ
มึงบ่รู้เรื่องอย่างน้อยบักเฮียนนี่
มึงมาได้จังหวะพอดี
ประหารเลยป่ะครับ
ดาบอยู่ในมือเขากูบอกเกี่ยว
อ้าวบางทีมันเป็นถาดชั้นต่ำนี่ครับ
มึงลืมฟังประกาศ
ไม่ประกาศครับ
มึงบอกอยู่ในเหตุการณ์
ผมอุตส่าห์แหก
ใจไทยน้อง
เฮ้ยถาดชั้นต่ำ โตมันยุมหัวเฮาแบบนี้โตรู้บอกว่าเฮาเป็นไผนี่
มึงเป็นไผ
เฮาก็เป็นทาสขึ้นโตนี่แหละ
มึงเป็นทาส
ถูก
ในระดับเดียวกัน
ถูก
เป็นยังแบมเป็นไงล่ะ บ่เปลี่ยนแม่นบ่
แบงค์
ครับผมลูกพี่
มึงสงสัยไหมบ่
ครับลูกพี่
เป็นยังไงแบงค์
คงว่านาน่ะ
แม่บ่ได้ตายดีทั้งสองเป็นยังไงบัด
จัดการมันได้อย่างดีเลยลูก
สา
แบงค์จังไง
บ่ต้องห่วง
เหม็นยี่หลีด้วย เหม็นยี่หลี
หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าพูดบ่ดี
เงินบ่
มันเกินไป
หัวหน้าคือบ่ลองยุกกับยูกิเบิ่งเนี่ย
ยาหนูโดนแค่3 รอบ เอา
โอ้ย
สะไครเอ่ยวายาจังสี่ไป
จะได้ยังคนย่างไปหาน้อง
เกินไปหัวหน้า
เอา
อย่าเห็ดน้อง
ละครเรื่องนี้สิจบบ่ได้ถ้าหากเขาบ่หวานกัน ไม่แก้มน้องไม่ ไอ้นรงยิ้มใส่ยืนบ่ได้ไปว่าเป็น หัวใจไอ้